จริง ที่พี่น้องตั้งตารอคอยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายและก็คืนสุดท้ายด้วยก็ต้องขอบคุณและเพื่อเป็นการขอบคุณพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมงานวัดทับกระดานเก้าวันเก้าคืนขอเชิญศิลปิน
จ้ะ
ครอบครัวดวงจันทร์นะ
เฉพาะสองพ่อลูกเพราะว่าสลักจิตก็กำลังวุ่นวายเกี่ยวกับการจำหน่ายเสื้อเพราะพี่น้องไปช่วยอุดหนุนกันเยอะ
โอ้โห ตอนนี้เชื่อลดราคาแล้วก็มีลายเซ็นของลูกชาย
น้องเพชรพุ่มพวงด้วย
หัวหน้าพุ่มพวงอ่ะ
อ่ะขอเชิญ พี่ปุ้มไกรสอนแสงนันท์และหลานชายเพชรพุ่มพวงจะมาขอบคุณพี่น้องและเดี๋ยวชมออสโกยต่อแล้ว
หลานเพชรหลานเพชร อ่ะสลักจิตมาด้วยมา ครอบครัวดวงจันทร์
ปรบมือดังๆให้หลานเพชร
ค่ะ ก็
สวัสดีครับ
สะบักสะบอมกันไปเลยเก้าวันเก้าคืนนะฮะ
จ้า
เมื่อคืนไม่ไหวกลับไปฉีดเข้าโรงพยาบาลฉีดยาเลยเมื่อคืน
เหนื่อยมากนะ
เมื่อวานฝุ่นเยอะมากนะฮะอากาศก็
ครับ
ฝุ่นเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็ไข้หวัดเยอะนะฮะ
อืม
นะครับ เมื่อวานได้ข่าวว่าสำลักควันใช่ไหมครับ
ก็ สำลักควันค่ะเพราะว่าเมื่อวานรู้สึกเขาจะมีเผาเผาอะไรไม่รู้แถวๆนี้
อ๋อ
จ้ะ
ครับครับ
ก็เดินไปสะบักสะบอมก็เข้าโรงพยาบาลกันเมื่อคืนไปฉีดยากลับมาแล้วก็วันนี้มาสู้ต่อ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ดีแล้วค่ะ
ครับนะ
ฉีดยาเข้าใส่เลือดไปเลย
โอ้ นะฮะ
ค่ะก็สู้กันถึงที่สุดนะคะให้ออกจากงานกันแล้วต้องขอบคุณแฟนเพลงพี่พึ่งด้วยนะคะทุกๆทุกๆปีที่เราเจอกันที่นี่นะคะต้องบอกว่า
ครับผม ใช่
เป็นงานมหกรรมของพี่พึ่งแล้วก็เป็นงานรำลึกที่แบบว่า ยิ่งใหญ่ทุกปีนะคะนักร้องนี่เยอะ นี่แบบว่าถ้ามีสิบสองวันนักร้องก็ยังล้นอยู่นั่นแหละนะตอนแรกเราจัดกันสามวัน
จ้ะ
พอสามวันปุ๊บเขาบอกไม่พอนักร้องเยอะก็เริ่มมาห้าวัน
อืม
มาเป็นห้า
เริ่มเป็นเจ็ด
ห้าเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นเก้า
ค่ะ ตอนนี้เป็นเก้าแล้วค่ะ
เดี๋ยวงวดหน้าปีสามสิบสามเอาครึ่งเดือนเป็นสิบห้าวัน
โอ้โห
พอแล้ว
ใครจะทำก็ทำเลยนะไม่ทำด้วย
มากเกินไป
<laughs> แล้วก็วันนี้ก็ได้ข่าวว่าทั่วประเทศก็มีความยินดีกันอย่างยิ่ง
ถูกต้อง
นะคะออกศูนย์สี่ก็ออกพศเกิดของพี่พึ่งนะฮะแล้วก็ออกสามหนึ่งนี่ก็คืออายุที่พี่พึ่งเสียนะฮะ
ใช่ จ้ะ
ก็เรียกว่าพี่พึ่งแบบว่าให้โชคกันเลยทีเดียว เรียกว่าอั้นกันไม่อยู่นะฮะ
ยังไงก็ไม่ไหว เออ
อ่ะน้องเพชรฝากฝัง
อ่ะ
หลานชาย
น้องเพชรก่อนน้องเพชรก่อน
ครับผมก็
เดี๋ยวให้พระเอกผมพูดบ้าง
<laughs> ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนๆครับ ขอบคุณแฟนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาจากทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบคุณที่ยังรักคุณแม่พุ่มพวงอยู่นะครับ ก็ สามสิบสอง ปีเนาะ ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ยังเมตตาพวกเราอยู่นะครับ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับ ก็อยากจะบอกว่าปีนี้ก็ถือว่าคนก็เยอะมากๆขึ้นนะครับ
ครับ
ใช่ไหมนะองค์
เยอะค่ะ
เยอะมากกว่าปกติ
แล้วฝนก็ไม่ตก
ถูกครับ
รถติดนี่ประมาณ ห้าหก กิโล
จริงครับอืม
ค่ะเพราะว่าศิลปินที่เข้ามาเนี่ยบอกว่าออกไม่ได้เลย
เมื่อกี้ผมต้องนั่งวินมา
เอาจริงเหรอ
จริงครับนั่งมอเตอร์ไซค์มาเลยเข้ามาเลย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่งั้นไม่ไม่น่าจะทัน
ค่ะ
นะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณไปทางพี่น้องศิลปินด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับขอบคุณไปถึงทุกๆคนเลย
ค่ะ
นะฮะขอบคุณนะครับที่ทำให้งานงานนี้มีขึ้นมาได้นะครับขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณถึง ค่ะแล้วก็ขอบคุณ
จากลูกเพชรแล้วมาถึงพ่อเพชรพ่อลูกเพชรบ้างอาเชิญ
เราต้องบอกว่าเราต้องขอบคุณช่องไทยรัฐทีวีด้วย
ขอบพระคุณนะครับ
อ๋อ
นะคะ
อ๋อใช่ใช่ครับ
ขอบคุณ
ทุกสื่อทุกแขนงนะคะแล้วก็ขอบคุณคณะ
ผม จริงครับ
เลย
กรรมการแล้วก็ทางเจ้าอาวาสวัดทับกระดานค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ก่อนที่จะขอบคุณต่อไปผมอยากจะขอบคุณสิ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือขอบคุณนักดนตรีทุกท่านนักดนตรีพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ถูกครับ ใช่ครับ
ขอบคุณมาก
เหนื่อยกันมาตั้งแต่วันแรก
ใช่ผมผมอยากอยากจะบอกว่าเวลาตอนเนี้ยเวลาผมรับงานนะ
ครับ
ก็มีผมแล้วก็มีอาจารย์ทุกท่านด้วย
อาจารย์
อาจารย์ต้องตีได้อาจารย์กบอาจารย์กบ
ใช่ครับผม อาจารย์กบเลยนะครับผม
นะ แล้วก็ทุกๆท่าน
อาจารย์กบนี่เติบโตมาจากวงพี่พึ่งเลย
มาก พี่พึ่ง
อ่า
ใช่ครับ
พุ่มพวง
อาจารย์เพชรโคศกไม่เอาเลย
นี่กำลังจะบอก
อ่ะเอาครับเอาครับ
กำลังกำลังกำลัง
เอาด้วยครับ
กำลังจะขอบคุณว่าเออปกติโฆษก announcer ของเราเนี่ยโฆษกพุ่มพวงเนี่ยมีห้าหกคนตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้เท่าที่เห็นเพราะฉะนั้นคุณสองคนสัญญากับผมได้ไหมว่า
ครับ
ค่ะ
ปีหน้าคุณจะต้องมาอีก
อ๋อ ผมบอกกับ
เอาเอาไปไหนฮะ
หัวหน้าเขาแล้ว
ปีหน้าคุณต้องมาอีกนะ
ยัง
เออ
ไม่ต้องซ้อมซ้อมเอาไว้ก่อนเลย
คุณจะต้องมาคุณต้องมาเจอกับพวกเรา
ยังอยู่
ได้ได้ได้หัวหน้าหัวหน้าปุ๊บ
อีกมาเจอกับแฟนคลับนะครับขอบพระคุณนะครับพี่ศักดิ์นะ
ทุกทุกปีเราเจอกันนะครับพี่น้องครับ
คุณสุบินนะครับขอบพระคุณนะครับแล้วก็สิ่งที่จะขอบคุณไม่ได้แฟนคลับแฟนเพลงที่น้าโอมขอบคุณไปแล้วน้องเพชรขอบคุณไปแล้วขอบคุณทางสื่อมวลชนทุกแขนงไปแล้วแล้ววันนี้มีความปลื้มปิติมากๆทุกคนได้เกือบเกือบส่วนใหญ่และได้โชคได้ลาภกับน้องเพชรเลยนะครับจากฝีมือในการล้วงไหใครไปโชคโชคใครโชคดีกลับไปกลับมาก็ซื้อหวยถูกวันเกิดพี่พึ่งพศเกิดพี่พึ่งทุกคนถูกมาทั่วหน้ามาหลังเวทีเนี่ยนี่นี่นี่โฆษกอนาวเรานี่ถูกห้าใบเจ็ดใบแปดใบมีแฟนกับแฟนเพลงถูกรู้ถูกแปดหมื่นเจ็ดหมื่นแสนกว่าพ่อบอกโหขอบพระคุณครับปีนี้แม่พึ่งให้จริงๆนะครับขอ
ครับ
ค่ะ
ขอขอบพระคุณมากๆและเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเดี๋ยวจะให้น้องเพชรร้องเพลงอีกหนึ่งเพลงแต่ก่อนที่จะร้องเพลงขอบคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับที่ทำให้เรามีวันนี้ทำให้น้องโอมยืนหยัดอยู่ทุกวันนี้ได้ทำให้ผมก็ยังรำลึกถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องเพชรที่ลึกระลึกถึงแม่เขาและแม่เขารักสุดหัวใจอยู่คนเดียวนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณมากๆ
ฝากฝาก
ขอบคุณด้วยครับ
ฝากอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ เหลือห้าเหลือห้าตัวสุดท้ายแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาเลยห้าตัวสุดท้าย
สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อ๋อหมดแล้วเหรอ
ห้าห้าตัวสองห้าสิบเหรอ
เหลือห้าเหลือห้าตัวสุดท้าย
ห้าตัวเท่าไหร่
ตัวละสองร้อยห้าสิบมีลายเซ็นน้องเพชรด้วยนะ
อ่ามีลายเซ็นน้องเพชรแป๊บ
อ๋อมีลาย
เออ
เดียวหมด
เซ็นด้วย
ค่ะ
อ่า
ถ้าอยากจะได้ห้าตัวสุดท้ายเชิญหลังเวที
นี่นี่มาเลยมาเลยมาเลยนี่นี่
ใครอยากได้นะ
อ๋อนี่มาบริการถึงนี่เลย
มาละเหลือห้าตัวเอง
อ่า
เชิญครับเชิญครับ
อ่ะ
อ่ะเราจะทำอะไรต่อ
เราฟังเพลง
เอาเพลงอะไรนะ
น้องเพชร ขอให้รวยเออ
รวย อ่า
เออ
ทีมงานพวกเราชาวพุ่มพวงดวงจันทร์ เพชรพุ่มพวงเป็นผู้ขอบคุณด้วยเพลงนี้
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่มานะ
ขอให้รวยขอให้รวยเหมือนอย่างเช่นวันนี้ แล้วเดี๋ยวพบออสโฟเอส
ขอดูมือสูงๆหน่อยได้ไหมครับ แฟนๆแม่พุ่มพวงขอดูมือสูงๆหน่อยได้ไหมครับ
จ้า
ข้างหลังด้วยได้ไหมครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมปีหน้าอย่าลืมมากันอีกนะครับ ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้โชคดี
ท่อนนี้ให้ป๋าร้องไหม ป๋าได้ใช่ไหม
ได้นะ
จัดไปเอา
ไปไปไป เอาว่า
งานบุญไม่มีใด
เออเอาได้จริงๆเลย
แต่นอนให้สวยๆ มีแต่ใช้ ไม่ว่านอนซ้อนมาอีกด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ขอให้ ตรงนี้ราศีผ่องใสให้สุขตรงโยกโศกตรงไกลอยู่ที่ไหนก็ขอให้
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย ท่อนนี้ผมขอหน้าอกบ้าง ได้ไหม เบาเบาเจ็บคออยู่ฮะ ชาวนาขอให้รวย
ไม่สบายอยู่
ชาวไร่ก็ให้รวยด้วย ดวงไทยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วย การดวงให้พ้นท่านไม่ตาย
ขอบคุณ
ท่าน ให้เกียรติเรา สิบมือก็มาขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานคุณวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นมิตรขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานคุณวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นมิตรขอให้รวยขอให้รวย
โชคดีร่ำรวยกันทั่วหน้านะครับพี่น้อง
วันนี้ใครโชคดีบ้างครับขอดูมือหน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
อยากจะบอกว่า
ว่า
เป็นไงครับ
มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งซึ่งรักพี่พึ่งมาก
จ้า
รักนาครับ
แล้วก็จะร้องเพลงของพี่พึ่งอยู่เป็นประจำต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่แบบร้องเพลงของพี่พึ่ง
ครับผม
เอ่อแทบจะได้เกือบทุกเพลง
เหรอ
อ่านะ
ค่ะใช่ค่ะ เชิญพบกับพี่ออสโฟร์เอสค่ะ
อ่า